ร้านก๋วยเตี๋ยว Trokchangmoi นะคะนี้ทางร้านจะพามาดูวิธีการตุ๋นคากิกันค่ะอันดับแรกเลยต้องล้างคากิให้สะอาดก่อนลงหม้อนะคะ
วัน ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะทางร้านจะนำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เป็นซุปไก่นะคะ ใส่ลงไปในหม้อตุ๋นด้วยค่ะ ซุปก๋วยเตี๋ยวที่เป็นซุปไก่นี้จะเป็นสูตรของทางร้านเลยนะคะ
ค่ะ
เทลงไปในหม้อตุ๋นได้เลยค่ะเราจะเทน้ำซุปจนท่วมตัวคากิเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ซอสดำลงไปค่ะตัวซอสดำนี้นะคะ
ค่ะ
จะเพิ่มความหอมแล้วก็สีของคากิค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บจะช่วยเพิ่มความหวานหอมละมุนให้กับตัวคากิค่ะ หลังจากนั้นเราจะเปิดแก๊สแรงๆเลยนะคะ
ค่ะ
ให้น้ำเดือดจนเกิดฟอง แล้วก็พยายามตักฟองออกค่ะหลังจากนั้นปิดฝาแล้วรอประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีค่ะพอครบ
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะได้ตัวคากินะคะ ที่สีสันสวยงาม กลิ่นหอมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ น่าทานมาก
ค่ะ
เมนูที่แนะนำนะคะ ข้าวคากิค่ะ บะหมี่เส้นแบนคากินะคะ ใครมาที่ร้านห้ามพลาดสองเมนูนี้เลยค่ะ